ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ การเจรจาง่ายๆ ตาม Eagle Warrior ทุกคนเข้าไปในป่าทึบ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเข้าไปในป่าอย่างแท้จริง และรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่อาณาจักรใหม่ มีเถาวัลย์พันกันพืชแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อนและเห็ดที่ไม่ทราบความเป็นพิษ ราชินีก้าวไปสองสามก้าวก็หยุดกระทันหัน ชี้ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเธอหันไปหาร็อบที่อยู่ใกล้ๆแล้วถามว่าเรากินนี่ได้ไหม อร่อยไหมร็อบ ราชินี ทำไมคุณไม่พูดอะไรเลย ให้คำตอบที่ชัดเจนแก่ฉันว่ามันกินได้ไหม ร็อบเอามือปิดหน้า ฉันแนะนำให้คุณเป็นคนใจดี ราชินีฮัมเพลง ฉันแค่ถามว่ากินได้ไหมนั่นทำให้ฉันใจร้ายได้อย่างไร ร็อบบีชี้ไปที่ Eagle Warrior ที่นำทางไปข้างหน้าและพูดว่า เขากังวลและกลัวว่าชาวเมืองจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ เขากลับมาพร้อมกำลังเสริมที่เต็มไปด้วยความสุข แต่นี่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับอาหาร คุณยังอ้างว่าเป็นคนใจดีได้ไหม ราชินีไม่สามารถตอบได้เธอก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวแล้วชี้ไปที่ต้นไม้ประหลาดอีกต้นหนึ่ง นี่เรากินได้ไหม สบายดีไหม ร็อบ ไม่มีอะไรจะพูดกับผู้หญิงบ้าๆคนนี้ ระหว่างทางท่ามกลางการสอบถามของราชินีไม่หยุดหย่อนว่าอะไรกินได้และอะไรกินไม่ได้ ในที่สุดทั้งกลุ่มก็มาถึงหมู่บ้านประหลาดแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ดูเหมือนหมู่บ้านพราย ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก หมู่บ้านประกอบด้วยกระท่อมหลายหลังที่ทำจากกิ่งไม้และมุง ดูบอบบางจนสามารถพังทลายได้ด้วยลมกระโชกแรง ทหารรักษาการหลายนายเฝ้าอยู่รอบนอกของหมู่บ้าน ทันทีที่กลุ่มมาถึงนักรบอินทรีจำนวนมากที่มีขนนกโผล่ออกมาจากต้นไม้และหญ้า เล็งคันธนูและกระบอกไม้ไผ่มาที่พวกเขา Eagle Warrior ชั้นนำเข้ามาใกล้และพูดคุยกับชาวเมืองในลักษณะที่พูดพล่อย ผู้แปลกระซิบบอกราชินีและร็อบว่า เขากำลังบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันและมาช่วยพวกเขาขับไล่ชาวนอร์มาและช่วยเหลือสมาชิกในเผ่าของพวกเขา คำพูดนี้มีผลแม้ว่าทหารรักษาการยังคงระมัดระวัง แต่พวกเขาก็ลดอาวุธลงและไม่เล็งลูกศรไปที่กลุ่มอีกต่อไป อย่างน้อยก็ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามทหารยามไม่อนุญาตให้พวกเขาเข้าไปในหมู่บ้าน หลังจากส่งข้อความชายชราสวมหมวกขนนกใบใหญ่ก็เข้ามายืนต่อหน้าราชินีและร็อบ ดูเหมือนเขาจะเป็นหัวหน้าเผ่าและเขาพูดเป็นภาษามายาว่า คุณยินดีช่วยเราช่วยชีวิตผู้คนของเราไหม ใช่ ผู้แปลก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เรามาด้วยความจริงใจเป็นเพื่อนคุณ หัวหน้าถามว่า คุณต้องการอะไรตอบแทน ในฐานะหัวหน้าเผ่าเขาไม่ได้ไร้เดียงสาเหมือนทหารทั่วไป เขาคงไม่เชื่อว่ามีคนอื่นช่วยเขาโดยไม่มีแรงจูงใจแอบแฝง ไม่มีผู้นำคนไหนที่จะเชื่อความโง่เขลาเช่นนี้ หากคนกลุ่มนี้พูดอะไรเกี่ยวกับการช่วยพวกเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อมิตรภาพ หัวหน้าจะปฏิเสธทันทีและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ยืดเยื้อกับผู้หลอกลวง อย่างไรก็ตามราชินีไม่ได้โง่เขลาขนาดนั้นเธอมีส่วนร่วมในการเจรจาต่อรองตั้งแต่ยังเด็ก มากกว่าเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ในวัยเดียวกับเธอที่รับประทานอาหาร เธอเข้าใจว่าในสถานการณ์เช่นนี้ การตรงไปตรงมาและชัดเจนจะดีกว่า สิ่งที่เราต้องการคือผลิตภัณฑ์พิเศษจากที่นี่ ราชินีพูดอย่างตรงไปตรงมา เราต้องการแร่ธาตุหายากพืชหายากและกำลังคนของคุณ ดวงตาของหัวหน้าเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เช่นนั้นเจ้าต้องการจับคนของเราและให้พวกเขาทำงานเป็นแรงงานให้กับเจ้า เช่นเดียวกับชาวนอร์มาใช่หรือไม่ เลขที่ เราจะชดเชยให้กับงานของคุณ ราชินีกล่าว อาหาร อาหารมากมายและเสื้อผ้าที่อบอุ่นเพียงพอสำหรับพวกคุณทุกคน ยิ่งคุณทำงานมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณทำงานน้อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้รับน้อยลงเท่านั้น ฉันจะไม่เอาเปรียบคุณแต่คุณก็ไม่ควรเอาเปรียบเราเช่นกัน เรามาที่นี่เพื่อหาเพื่อนไม่ใช่เพื่อหานายหรือทาสเราจะไม่ให้โดยไม่ได้รับแต่เราจะไม่เอาอะไรจากคุณไปฟรีๆเช่นกัน คำตอบนี้สร้างความพึงพอใจให้กับหัวหน้าอย่างมาก ฟังดูจริงใจมากกว่าคำพูดเปล่าๆเขาพบว่าหญิงสาวผิวขาวคนนี้แม้จะอายุน้อยแต่ก็มีความสามารถและเป็นผู้นำที่ดีที่ควรค่าแก่การติดต่อสื่อสารด้วย จากนั้นฉันจะเชื่อในตัวคุณชั่วคราว หากคุณช่วยเราช่วยชีวิตผู้คนของเรา คุณจะได้รับมิตรภาพจากเรา ต่อไปพวกเขาจะเข้าสู่การเจรจาเฉพาะ หัวหน้าเริ่มรวบรวม Eagle Warrior เตรียมเข้าร่วมกองกำลังกับราชินีและโจมตีแหล่งขุดของ Kingdom of Norma เพื่อช่วยชีวิตผู้คนของพวกเขา ในขณะเดียวกันร็อบบีก็อยู่เฉยๆมองไปรอบๆ อย่างไร้จุดหมายแม้ว่าหมู่บ้านนี้จะยากจนแต่ก็ยังมีวัสดุบางอย่างตัวอย่างเช่นมีหนังช้างแมมมอธคุณภาพสูงแขวนอยู่ที่ประตูบ้านของนักรบอินทรีและหนึ่งในนักรบอินทรีถือหอกด้ามไม้ดำคุณภาพสูง พวกเขาอาจจะยากจนแต่ดูเหมือนว่าจะมีวัตถุดิบหายากที่ควรค่าแก่การค้นคว้าอยู่ไม่น้อย น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือร็อบบีไม่มีแผนที่โดยละเอียดของพื้นที่ภายในนี้ เขามีเพียงแผนที่ขนาดใหญ่คร่าวๆมากกว่าแผนที่ละเอียด ตามกฎของเกมทักษะการค้นหาแร่ธาตุไม่สามารถใช้กับแผนที่ขนาดใหญ่ได้ เฉพาะในแผนที่ท้องถิ่นที่มีรายละเอียดเท่านั้น ดังนั้นร็อบบีจึงไม่สามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมการค้นหาทรัพยากรหายากได้ในขณะนี้ เขาทำได้เพียงรอให้ราชินีสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาวมายา ค่อยๆ วางแผนพื้นที่จากนั้นจึงเริ่มค้นหาแร่ธาตุ หลังจากนั้นไม่นานชาวมายาก็รวมตัวกับนักรบอินทรีกว่า หนึ่งร้อย คนและองครักษ์ส่วนตัวของราชินี สองร้อย คนจัดตั้งกองทัพที่มีมากกว่า สามร้อย คน หัวหน้านำทีมเป็นการส่วนตัวและกลุ่มใหญ่ออกเดินทางไปยังชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากการเดินทางอันยาวนานพวกเขาก็มาถึงหน้าผาแห่งหนึ่งหน้าผาถูกปกคลุมด้วยป่าทึบทำให้เป็นจุดหลบซ่อนที่สมบูรณ์แบบ หัวหน้าปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่ขอบหน้าผา หมอบลงและชี้ไปที่ด้านล่างราชินีและร็อบตามไปหมอบอยู่ใต้ต้นไม้และมองลงมา ด้านล่างเป็นเหมืองขนาดใหญ่ ผู้คนในอาณาจักรนอร์มาเริ่มต้นกิจกรรมทางทะเลเร็วกว่าเมื่อเทียบกับอาณาจักรแกรน ปฏิบัติการของพวกเขาในโลกใหม่นั้นนำหน้าอาณาจักรแกรนอย่างเห็นได้ชัด ขนาดของพื้นที่ขุดนี้ใหญ่โตมาก พื้นที่ทั้งหมดถูกปิดล้อมด้วยรั้วไม้ ราชินีสามารถมองเห็นอุโมงค์ขุดสี่แห่งที่ล้อมรอบด้วยอาคารมากมาย ทหารของนอร์มาประจำการอยู่บนกำแพงรอบพื้นที่ทำเหมือง และน่าจะมีจำนวนมากในค่ายทหารเช่นกัน ชาวมายาจำนวนมากถูกทหารเหล่านี้จับเป็นเชลย เคลื่อนย้ายเข้าและออกจากอุโมงค์ ขนแร่ด้วยมือ ไม่มีรถลากเหมืองขนาดเล็กหรือเครื่องจักรใดๆ มันเป็นแรงงานคนล้วนๆจากระยะไกลร็อบบีเห็นเด็กน้อยชาวมายาอายุประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ ปี แบกตะกร้าแร่ใบใหญ่ไว้บนหลังเขาพยายามดิ้นรนที่จะโผล่ออกมาจากอุโมงค์ หัวหน้าคนงานซึ่งใจร้อนกับการก้าวเดินช้าๆของเขาฟาดเขาอย่างรุนแรงด้วยแส้ทำให้เด็กคนนั้นร้องครวญครางอย่างสมเพช ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณกินสิ่งนี้ได้ไหมอร่อยไหม ร็อบบีขมวดคิ้วไม่พอใจ ใบหน้าของหัวหน้ามายาแสดงความโกรธดูพวกชาวเหนือสิ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาโกงฉันด้วยลูกปัดแก้วโดยอ้างว่าเป็นอัญมณีและแลกเปลี่ยนที่ดินผืนนี้กับฉัน ตอนนั้นฉันคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน แต่ไม่นานมานี้หลังจากที่พวกเขาขุดเหมืองขนาดใหญ่ที่นี่ พวกเขาเริ่มจับคนของเราเพราะพวกเขาขาดแคลนแรงงานในการทำเหมือง พวกเขาฆ่านักรบของเราหลายคนและเปลี่ยนชาวเมืองให้เป็นทาส หัวขโมยที่น่าละอายเหล่านี้ ราชินียืนอยู่ข้างๆเขาแสดงรอยยิ้มเล็กๆที่น่าอึดอัดใจเพราะตอนแรกเธอก็คิดแบบเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะการชักจูงของร็อบบีเธอก็อาจจะทำแบบเดียวกัน หัวหน้ากล่าวว่าเราได้โจมตีเหมืองนี้แต่เราไม่สามารถบุกเข้าไปได้นักรบของพวกเขามีจำนวนมากกว่าเราและแข็งแกร่งกว่าเราพวกเขายังมีพ่อมดเราต้องการช่วยเหลือคนของเราและวางแผนที่จะจับคนของคุณเพื่อแลกเปลี่ยนกับพวกเขาแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน ราชินีตรัสถามว่ามีทหารจากอาณาจักรนอร์มากี่คน หัวหน้าตอบว่าประมาณสี่ร้อยพวกเขามาโดยเรือเดินทะเลขนาดใหญ่สองลำราชินีคำนวณอย่างเงียบๆว่าองครักษ์ส่วนตัวของเธอมีสองร้อยคนและนักรบนกอินทรีมายามีมากกว่าหนึ่งร้อยคนเมื่อรวมพวกเขาเข้าด้วยกันการต่อสู้กับทหารอาณาจักรนอร์มาสี่ร้อยคนก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ขณะนั้นจอมขมังเวทแห่งราชสำนักก็เข้ามากระซิบกับราชินีว่าฝ่าบาทเราควรทำอย่างไรดี เราควรเจรจากับคนของอาณาจักรนอร์มาก่อนหรือไม่ราชินีตะคอกเจรจาเมื่อพวกเขาส่งกองทหารไปยังฐานที่มั่นของมอนดราและเรียกกองทหารเทวดามาโจมตีเราพวกเขาเจรจาหรือไม่ เป็นการดีกว่าที่จะโยนลูกไฟใส่หน้าพวกเขาโดยตรงแล้วพูดคุยกันหลังการต่อสู้ นักมายากลในราชสำนักเหงื่อออกมากราชินีตรัสว่าอย่างไรก็ตามฉันไม่ควรดำเนินการเป็นการส่วนตัวถ้าฉันทำจะไม่มีที่ว่างสำหรับการทูตผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอเข้าใจทันทีหากราชินีลงมือเองมันอาจจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบระหว่างอาณาจักรนอร์มาและอาณาจักรแกรนแต่ตราบใดที่ราชินีไม่ปรากฏตัวหรือดำเนินการใดๆเรื่องนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการกระทำของกองกำลังอิสระขนาดเล็กซึ่งเปิดโอกาสให้มีการหลบหลีกทางการทูตต่อ นักมายากลของศาลพยักหน้าและถอยกลับอย่างเงียบๆจากนั้นกองกำลังร่วมของอาณาจักรแกรนและชนเผ่ามายาก็เข้าล้อมเหมืองอย่างเงียบๆไม่กี่นาทีต่อมาลูกไฟก็ทำลายความเงียบสงบนักมายากลในราชสำนักปฏิบัติตามคำสั่งของสมเด็จพระราชินีอย่างซื่อสัตย์และได้ยิงลูกไฟใส่หน้าผู้คนในอาณาจักรนอร์มาเป็นการตอบแทนของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขามอบให้ระหว่างการโจมตีถ้ำของมอนรา ต่อจากนั้นทั้งเหมืองก็โกลาหล มีคนตะโกนด้วยความโกรธว่าข้าศึกโจมตีชนพื้นเมืองสีน้ำตาลพวกนั้นกลับมาอีกแล้วเหรอไม่นั่นเป็นคาถาลูกไฟมันไม่ใช่ผู้วิเศษแต่กำเนิดมันคือหมาเหี้ยเหี้ยจากอาณาจักรแกรน อามีคนถูกยิงด้วยลูกธนูและตกลงมาจากกำแพงเมืองและนักรบอินทรีกว่าร้อยตัวก็เริ่มพุ่งเข้าใส่ คันธนูลูกดอกไม้ไผ่และหอกล้วนมุ่งเป้าไปที่กำแพงที่ถูกปิดล้อม ผู้คนของอาณาจักรนอร์มาตกอยู่ในความโกลาหลในทันที มีคนตะโกนว่าไม่ใช่อาณาจักรแกรนด็อกแต่เป็นเผ่ามายาที่โจมตี ทันทีที่คำพูดของบุคคลนี้ล้มลงทหารจากอาณาจักรแกรนก็รีบออกไปด้วยการกระโดดอย่างกล้าหาญเขากระโดดข้ามระยะทางไกลลงจอดนอกป้อมปราการและแทงดาบของเขาเข้ากับกำแพงปีนขึ้นไป ถ้ามีผู้พิทักษ์อยู่บนกำแพงพวกเขาคงยิงธนูใส่เขาใช้เวทมนต์หรือขว้างก้อนหินลงมาแต่การโจมตีอย่างกระทันหันนี้เกิดขึ้นกระทันหันเกินไปและนักรบนกอินทรีก็รวมพลังยิงไปที่ทหารรักษาการบนส่วนนี้ของกำแพงทหารของอาณาจักรนอร์มาไม่สามารถตอบโต้ได้ทันท่วงทีและในชั่วพริบตานักรบก็ปีนขึ้นไปบนยอดกำแพงจากนั้นเขาก็โยนเชือกลงไปปล่อยให้คนอื่นที่อยู่ข้างหลังปีนขึ้นไปหัวเราะและพูดว่าอาณาจักรหมูนอร์มาตายให้ตายเถอะนี่มันหมาจากอาณาจักรแกรนจริงๆอาณาจักรแกรนด็อกเป็นพันธมิตรกับชาวพื้นเมืองประณามมันอาณาจักรแกรนด็อกยอมก้มหัวลงต่ำจนยอมเป็นพันธมิตรกับชาวพื้นเมือง ผู้คนของอาณาจักรนอร์มาสาปแช่งและพุ่งไปข้างหน้าและทั้งสองฝ่ายต่อสู้อย่างดุเดือดโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ป้อมปราการอย่างไรก็ตามทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นผู้คนของอาณาจักรนอร์มารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติคนเหล่านี้แข็งแกร่งเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพส่วนบุคคลหรือการประสานงานเป็นทีมพวกเขาเหนือกว่าคนของอาณาจักรนอร์มาไปไกล ผู้คนของอาณาจักรนอร์มาประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หน่วย Kingdom of Grand นี้เป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ของราชินี และทหารแต่ละคนก็มีคุณสมบัติพิเศษ ในทางกลับกันหน่วยของอาณาจักรนอร์มาในเหมืองคือกองทัพส่วนตัวของนักผจญภัยผู้สูงศักดิ์ที่มาจากต่างแดนเพื่อขุดเหมืองและกวาดล้าง คุณสมบัติของทหารของพวกเขาจะเปรียบเทียบได้อย่างไร ทันทีที่พวกเขาปะทะกันทหารของอาณาจักรนอร์มาก็ล้มลง ชาวมายาอดไม่ได้ที่จะดีใจ แม้ว่านักรบอินทรีของพวกเขาจะน่าเกรงขาม แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะเผชิญหน้ากับหน่วย Kingdom of Norma ที่มีอุปกรณ์ครบครันดีกว่าแต่ตอนนี้ด้วยทหารของอาณาจักรแกรนที่รุกคืบเข้ามาความคล่องแคล่วว่องไวและหลากหลายของนักรบนกอินทรีสามารถแสดงให้เห็นได้อย่างเต็มที่ พวกเขารีบปีนขึ้นป้อมปราการกระโดดลงไปในเหมืองและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบนหลังคา ยิงธนูอาบยาพิษและหอกจากด้านบนอย่างต่อเนื่อง สร้างความเดือดร้อนให้กับทหารของอาณาจักรนอร์มา การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดแล้วความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งนั้นไม่มีนัยสำคัญเลย ผู้คนในอาณาจักรแห่งนอร์มาก็หมดหนทางอย่างรวดเร็วที่จะต่อต้าน หากเป็นชาวมายาโจมตีพวกเขาก็ยังสามารถใช้ตัวประกันขู่ศัตรูได้ แต่เนื่องจากกองกำลังหลักมาจากอาณาจักรแกรน พวกเขาจึงจับชาวพื้นเมืองเป็นตัวประกันไม่ได้ พวกเขาเปิดประตูด้านตะวันออกของเหมืองและหนีไปในทะเลในสภาพเสียใจ ราชินีก็ไม่สนใจที่จะไล่ตามพวกเขาเช่นกัน เธอปล่อยให้ทหารเข้ายึดเหมืองค่อยๆนับแร่ที่ผู้คนในอาณาจักรนอร์มาซึ่งกำลังหลบหนีทิ้งเอาไว้อย่างระมัดระวัง และปิดผนึกไว้เพื่อใช้งานของเธอเอง ในที่สุดชาวมายาที่ถูกคุมขังในเหมืองก็ได้รับอิสรภาพ พวกเขาสวมกอดนักรบอินทรีและโห่ร้องด้วยความดีใจ มีความสุขอย่างสุดซึ้งมันเป็นความรู้สึกโหยหาที่ในที่สุดพวกเขาก็กลับมา หัวหน้าเดินเข้าไปหาร็อบและราชินี โค้งคำนับด้วยความเคารพและพูดว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ ตอนนี้ฉันเชื่อว่าพวกคุณชาวอาณาจักรแกรนคือเพื่อนของเรา หากคุณมีคำขอใดๆโปรดอย่าลังเลที่จะถาม ราชินียังคงเงียบแต่ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคุณไปดูแลคนของคุณก่อนสำหรับคำขอของเราเราสามารถนั่งลงและพูดคุยเกี่ยวกับพวกเขาในภายหลัง ไม่รีบ เย็นวันนั้นงานเลี้ยงใหญ่จัดขึ้นในเหมืองของเมืองเวสวิน ชาวมายานำสินค้าที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมาแบ่งปันกับผู้คนในอาณาจักรแกรนเพื่อขอบคุณพวกเขาที่ช่วยเหลือพวกเขา พวกเขายังมอบทองคำและอัญมณีจำนวนมากเพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความขอบคุณ อย่างไรก็ตามในระหว่างพิธีแสดงความขอบคุณนี้ ราชินีไม่แม้แต่จะเหลือบมองทองคำและอัญมณี แต่เธอหยิบกองพืชที่รวบรวมตามทางมาเรียงเป็นแถวแล้วถามชาวมายาทีละคนว่า คุณกินสิ่งนี้ได้ไหม อร่อยไหม ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หากคุณแพ้ งานเลี้ยงกำลังดำเนินไป หัวหน้าเผ่ามายานั่งข้างพระราชินี และหญิงชาวมายาคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมกับหม้อดินที่ทำอย่างหยาบ เทน้ำสีดำสนิทหนึ่งถ้วยจากถ้วยนั้นแล้วยื่นให้หัวหน้าเผ่ามายา จากนั้นหัวหน้าก็ยื่นถ้วยน้ำสีดำสนิทแก่ราชินี ราชินีแห่งอาณาจักรแกรนที่เคารพ โปรดชิมอาหารที่อร่อยที่สุดของเรา ถ้าคุณชอบฉันสามารถส่งให้คุณมากขึ้น อร่อยที่สุด ราชินีรู้สึกยินดีในทันทีแม้ว่าความสุขของเธอจะมองเห็นได้ไม่ง่ายนักสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเธอ เธอรักษาใบหน้าที่โป๊กเกอร์ของเธอ เปล่งออร่าของความเคร่งขรึม เธอหยิบถ้วยและถามอย่างใจเย็นว่า นี่คืออะไร หัวหน้าตอบว่า นี่เรียกว่าโชโก เอ ที แอล เนื่องจากรายการนี้ไม่มีอยู่ในอาณาจักรแกรน จึงไม่มีคำแปลที่สอดคล้องกันในภาษาแกรน ดังนั้นผู้แปลจึงสามารถออกเสียงได้โดยตรงเท่านั้น หลังจากแปลเสร็จนักแปลก็พูดเสียงต่ำเป็นภาษาของอาณาจักรแกรนะว่า ฝ่าบาทไม่ควรดื่มน้ำประหลาดนี้โดยไม่ระวังจะดีกว่า มันน่าสงสัยอย่างมากแม้ว่าคนพื้นเมืองเหล่านี้อาจมีของดีอยู่บ้าง แต่วัฒนธรรมของพวกเขายังไม่ก้าวหน้าเท่า และความคิดของพวกเขาก็ยังค่อนข้างดั้งเดิม อาหารที่พวกเขาเสนออาจมียาพิษโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว เป็นไปได้ว่าการกินอาหารโดยไม่เลือกหน้าอาจนำไปสู่ปัญหาได้ การลองสิ่งต่างๆ เช่นมะเขือเทศหรือพริกที่มีการทดสอบโดยผู้อื่นนั้นใช้ได้ แต่เราไม่เคยแม้แต่จะได้ยินเกี่ยวกับสิ่งนี้ที่เรียกว่าโชโก เอ ที แอล ถ้ามันทำให้ปวดท้องของเราล่ะ ก่อนที่นักแปลจะได้พูดยาวเหยียดไร้จุดหมายจบ ราชินีก็เทของเหลวสีดำจากถ้วยเข้าปากแล้ว ไม่ว่ามันจะถูกวางยาพิษหรือไม่ ไม่สำคัญเพราะเธอมีร็อบอยู่ข้างๆ และแม้ว่าเธอจะตายเพราะพิษเธอก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ มันคงไม่ใช่สไตล์ของราชินีที่จะละเว้นการกินของที่น่าจะอร่อยอร่อย การมีช่วงเวลาดีๆแล้วตายไปการได้สัมผัสกับความรู้สึกขององค์การฟื้นคืนชีพก็ไม่เลวเช่นกัน อย่างไรก็ตามทันทีที่น้ำเข้าปากสีหน้าของราชินีก็เปลี่ยนไปให้ตายเถอะนี่มันตัวประหลาดอะไรเนี่ย มันทั้งเผ็ดและขม รสชาติที่น่ากลัวอย่างสุดจะพรรณนา นี่ควรจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดของทวีปมายาไม่ใช่หรือ มันจะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร เธอพ่นโชโก เอ ที แอล ที่เธอเพิ่งดื่มออกไปจนหมด โอ้ คุณจัดการมันไม่ได้เหรอ หัวหน้าเผ่ามายาแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง เราทุกคนคิดว่ามันอร่อย อร่อยลาของฉัน จะเผ็ดได้ยังไง ราชินีท้วง สิ่งที่เสงเครงนี้น่าจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดของทวีปมายา คุณโตมากับขยะประเภทไหน ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องเสนอให้ฉันอีก นักแปลเหงื่อแตกพลั่กและคิดว่าฉันจะแปลสิ่งนี้โดยไม่รบกวนชาวพื้นเมืองได้อย่างไร เดี๋ยว จู่ๆร็อบก็ขัดจังหวะเธอและยิ้มและพูดว่า มิสควีนคำพูดของคุณไม่ยุติธรรมเลยขอบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในทวีปมายาจริงๆหัวหน้าไม่ได้หลอกคุณเลยแม้แต่น้อยโดยไม่มีการพูดเกินจริง อืม ราชินีหันศีรษะของเธอ คุณมักจะมีสายตาที่เฉียบคมและชอบค้นหาของอร่อยๆแต่คราวนี้คุณไม่ได้ชิมด้วยซ้ำและอ้างว่ามันคือของที่อร่อยที่สุดในทวีปมายา ไม่เป็นไร น่าสงสัยเหรอ ให้ฉันบอกคุณอย่างมีความรับผิดชอบว่าสิ่งนี้ทั้งเผ็ดและขมและรสชาติของมันนั้นทนไม่ได้ มะเขือเทศมันฝรั่งข้าวโพดมันเทศและสิ่งอื่นๆที่ฉันเคยค้นพบในทวีปมายามาก่อนนั้นอร่อยกว่านี้มาก ร็อบยิ้มและพูดว่านั่นเป็นเพราะชาวมายายังไม่ค้นพบวิธีที่เหมาะสมในการจัดการกับสิ่งนี้ พวกเขาเติมพริกลงไปอย่างโง่เขลา ราชินีตรัสว่าแม้เราจะไม่สนใจความเผ็ดของพริก แต่รสชาติดั้งเดิมของมันก็ยังขมและกินไม่ได้ ร็อบหัวเราะ คุณเชื่อไหมว่าถ้าฉันเตรียมเพียงเล็กน้อย มันจะอร่อยอย่างเหลือเชื่อดีกว่าที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เป็นร้อยเท่า ฉันไม่เชื่อ ราชินีส่ายศีรษะ มันขมจนแทบทนไม่ได้แม้ว่าคุณจะทำให้มันไม่เป็นที่พอใจน้อยลง แต่ก็ไม่สามารถกลายเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดในทวีปมายาได้นะตอนนี้สิ่งที่อร่อยที่สุดน่าจะเป็นมะเขือเทศ เป็นไปไม่ได้ที่สิ่งเลวร้ายนี้จะดีกว่ามะเขือเทศ ร็อบบีกล่าวว่า ว้าวนั่นคือสิ่งที่คุณพูดต้องการเดิมพันหรือไม่ ฮิฮิฮิ ราชินีหัวเราะเยาะ ที่ผ่านมาเราพนันกันและคุณก็ชนะเสมอแต่คราวนี้คุณจะไม่ชนะฉันไม่เชื่อจริงๆว่าคุณจะเปลี่ยนของที่ขมให้เป็นของที่อร่อยที่สุดได้ วันนี้ฉันจะเดิมพันกับคุณบอกฉันสิคุณต้องการเดิมพันอะไร ร็อบบีชี้ไปที่ริมฝีปากของราชินีและพูดว่า ถ้าคุณแพ้คุณต้องให้ฉันจูบคุณ ราชินีตอบทันทีว่า หากเจ้าแพ้เจ้าต้องช่วยข้ารวมเป็นหนึ่ง ในอดีตเมื่อเธอเดิมพันกับร็อบเดิมพันมักจะเป็น ช่วยฉันรวมอาณาจักรแกรน แต่ก่อนที่เธอจะทันได้พูดจบประโยค จู่ๆเธอก็ตระหนักว่าอาณาจักรแกรนได้รวมเป็นหนึ่งแล้ว การเดิมพันที่เธอใช้มาสี่ปีนั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไป เศร้าแค่ไหน เธอพนันกับชายคนนี้มาสี่ปีแพ้สี่ปีและเขาเห็นเธอใส่ถุงน่องนับครั้งไม่ถ้วน แต่เธอไม่เคยชนะเลยสักครั้งอย่างไรก็ตามในการต่อสู้ครั้งสำคัญในที่สุดชายคนนั้นก็ช่วยเธอและช่วยในการรวมอาณาจักรแกรนให้เป็นหนึ่งเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอเป็นหนี้ชายคนนั้นมาก เธอไม่สามารถใช้สิ่งนั้นเป็นเดิมพันได้อีกต่อไป รู้สึกอ้างว้างแอและอ่อนไหวเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานในที่สุดราชินีก็พูดอย่างสบายๆว่า ถ้าเจ้าแพ้คุณไม่ได้รับอนุญาตให้พาเอ็กเชลูไปยังเดมอนคิงซิตี้ อะไร ร็อบประหลาดใจ เดิมพันแปลกๆแบบนี้คืออะไร สนใจธุรกิจของคุณเองนี่คือวิธีที่ฉันต้องการเดิมพัน งั้นก็พนันกันแบบนั้นสิ ร็อบบีหันไปหาหัวหน้าเผ่ามายาและพูดว่า หัวหน้าผู้อาวุโสฉันต้องการถั่วดำสักสองสามเมล็ดที่ใช้ทำโชโก เอ ที แอล นี้ โอ้ไม่ต้องกังวลฉันรู้ว่าสิ่งนั้นมีค่าเกือบเทียบเท่ากับเงินที่นี่ ดังนั้นฉันจะไม่ขอมันฟรีๆฉันจะแลกมันกับโคคาโคลาถังใหญ่ ตกลงไหม หัวหน้าดีใจทันทีเขาเพิ่งชิมโคคาโคลาในอนาคตเมื่อรวบรวมกับผู้อาวุโสเผ่าอื่นๆเขาจะหยิบถ้วยโคคาโคลาออกมาและทำให้คนอื่นๆอิจฉาอย่างมาก สำหรับถั่วดำแม้ว่าพวกมันจะล้ำค่าแต่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อีกครั้งในปีหน้า หัวหน้าหยิบกระเป๋าใบเล็กจากเอวของเขาและดึงถั่วดำออกมาหนึ่งกำมือ ส่งให้ร็อบ สิ่งเหล่านี้เป็นสกุลเงินของทวีปมายา ดังนั้นหัวหน้าจึงพกติดตัวไว้และสามารถใช้เป็นเงินได้ทุกเมื่อ มันเหมือนกับว่าผู้คนในอาณาจักรแกรนถือเหรียญทอง จากนั้นร็อบบีก็ให้คนนำนมและน้ำตาลทรายขาวมาให้ ทันทีที่ราชินีเห็นน้ำตาลทรายขาว เธอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจข้างใน เขาต้องการน้ำตาลเพื่อทำสิ่งนี้หรือไม่ เออโอ้ เขาคงจะทำของอร่อยอีกแล้ว ร็อบบีบดถั่วดำทีละเมล็ดให้เป็นผงผสมกับนมและน้ำตาลทรายขาวปรุงให้เข้ากันยังไงก็เถอะมันกลายเป็นหม้อของเหลวเหนียวเหนียวแปลกๆจากนั้นเขาก็โบกมือและใช้คาถาวงแหวนน้ำแข็งเพื่อทำให้ของเหลวประหลาดทั้งหม้อแข็งตัว เขาหันไปหาราชินีเขาหัวเราะเบาๆและพูดว่าเตรียมตัวให้ข้าจูบเจ้า ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม สิ่งนี้ไม่อร่อย เมื่อมองไปที่ก้อนสีดำที่ดูไม่สวยงามในหม้อของร็อบบีซึ่งมีลักษณะคล้ายกับโคลนราชินียังคงสงบสติอารมณ์เธอคิดว่ามันเกินจริงที่จะคิดว่าเธอจะปล่อยให้เขาจูบเธอเพราะสิ่งที่น่าสมเพชนี้ เธอไม่ต้องชิมก็รู้ว่ามันไม่อร่อย แม้ว่าน้ำตาลทรายขาวจะชดเชยความขมขื่นได้บ้าง แต่ก็ไม่อาจทำให้สิ่งนี้กลายเป็นอาหารที่ดีที่สุดในทวีปมายาได้ มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เธอไม่ได้เอื้อมมือไปหยิบแต่พูดอย่างใจเย็นว่า ก่อนที่ฉันจะลองทำสิ่งนี้เราต้องคุยกันว่าเรานิยามคำว่า อร่อย อย่างไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวสิ่งเดียวกันนี้ถือว่าอร่อยสำหรับบางคนและบางคนมองว่าไม่อร่อย ถ้าคุณอ้างฝ่ายเดียวว่าสิ่งนี้อร่อย แล้วบังคับให้ฉันยอมและให้คุณจูบฉัน ร็อบบีหัวเราะเบาๆและถามว่า เข้าท่าเราควรตัดสินอย่างไรว่าอร่อยหรือไม่ ราชินีเย้ยหยัน ให้ทุกคนในห้องนี้ลองชิมชิ้นเล็กๆเรามี ยี่สิบเอ็ด คนที่นี่รวมทั้งคุณและฉันหากคนส่วนใหญ่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในทวีปมายา คุณก็ชนะถ้าเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยผมก็ชนะ ร็อบบีพยักหน้า นั่นเป็นวิธีการเปรียบเทียบที่สมเหตุสมผล ยุติธรรมและยุติธรรมฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเอาล่ะ ทำแบบนี้กันเถอะ ราชินีรู้สึกยินดีเมื่อได้ยินสิ่งนี้ คุณตกหลุมพรางของฉันแล้วมีคนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนในห้องนี้ แต่ถ้าเรานับคุณคนจากเวสต์วินซิตี้และชาวพื้นเมืองจะลงคะแนนเสียงเพียงสิบเสียงเท่านั้น อีกสิบเอ็ดโหวตอยู่ในมือของฉัน ไม่ว่าสิ่งนี้จะอร่อยหรือไม่ฉันก็ได้รับชัยชนะแล้ว ในบรรดาคนในห้องนั้นสิบคนเป็นหัวหน้าเผ่ามายานักรบนกอินทรีห้าคนและร็อบหัวหน้าคนงานเหมืองหัวหน้าชาวบ้านแมวและแมวสาววาวา ส่วนที่เหลืออีก สิบเอ็ด คนคือราชินีและบริวาร สิบ คน การนับคะแนนที่เหลื่อมล้ำเช่นนี้ มันคุ้มค่าที่จะลงคะแนนที่นี่หรือไม่ ราชินีไม่จำเป็นต้องสั่งลูกน้องด้วยซ้ำ เธอเพียงแค่นั่งอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าเคร่งขรึม และเธอก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เธอไม่รีบร้อนที่จะลองด้วยตัวเอง แต่สั่งลูกน้องคนหนึ่งของเธอว่า ลองก่อน ผู้ใต้บังคับบัญชาหยิบสารสีดำโคลนชิ้นเล็กๆจากร็อบบีและใส่เข้าไปในปากของเขาการแสดงออกบนใบหน้าของเขาในขณะนั้นไม่สามารถอธิบายได้อย่างแท้จริง เขาชำเลืองมองไปที่ราชินีจากนั้นมองไปที่ร็อบและจากนั้นมองไปที่ชิ้นสีดำที่เหลืออยู่ในหม้อ ไม่ชัดเจนว่าการแสดงออกของเขาหมายถึงอะไร ดูเหมือนเขาจะอยากกินอีกชิ้นหรือบางทีอาจจะโน้มตัวไปด้านข้างของร็อบ แต่ท้ายที่สุดเขาก็แสดงออกว่า มโนธรรมของฉันเจ็บปวด และลงคะแนนให้ราชินีเขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ไม่อร่อย ร็อบบียิ้มและไม่พูดอะไร ไม่เป็นไรตุ่มรับรสของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่คุณจะพบว่ามันไม่น่ากิน อย่าอารมณ์เสียมาก ผู้ใต้บังคับบัญชาเสียใจมากจนเกือบจะน้ำตาไหล แต่ก็ยังถอยกลับไปข้างหลังราชินี ราชินีประหลาดใจกับสีหน้าของเขา จากนั้นหัวหน้ามายาก็ชิมเขากัดเพียงเล็กน้อยแต่สีหน้าของเขาราวกับว่าเขาถูกตีด้วยขวดน้ำผึ้ง ลักษณะของเขาดูเหมือนจะละลายและโดยไม่ลังเลเขายืนอยู่ข้างหลังร็อบและอุทานว่า อร่อย ราชินีตรัสว่า คนพื้นเมืองเหล่านี้คุ้นเคยกับการกินสิ่งนี้ แน่นอนว่าพวกเขาคิดว่ามันอร่อย พึ่ม จากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันชิม หลังจากที่นักรบอินทรีสองสามคนได้ชิมแล้ว พวกเขาทั้งหมดก็ยืนอยู่ข้างร็อบ ผู้คนจากเวสต์วินซิตี้รวมถึงร็อบบีเองก็ยืนอยู่ข้างเขาเช่นกัน ในทางกลับกันบริวารทั้งสิบของราชินีมีสีหน้าเจ็บปวดหลังจากชิมมันและยืนอยู่ด้านข้างของราชินี คะแนนโหวตปัจจุบันคือ สิบต่อสิบ การลงคะแนนเสียงรอบสุดท้ายที่สำคัญอยู่ในมือของราชินี เธอหัวเราะในใจและคิดว่าคุณเข้าใจแล้วหรือยัง ห้าห้าห้า ผลขององค์การต่อสู้ครั้งนี้ถูกกำหนดไว้แล้ว ฉันจะชิมมันอย่างลวกๆแล้วบอกว่ามันไม่อร่อยแล้วคุณจะสูญเสียอย่างอนาถจากนั้นคุณจะไม่สามารถนำเอ็กเชอลูไปยังเดมอนคิงซิตี้ได้ห้าห้าห้าชัยชนะนั้นง่ายดายเหลือเกิน เธอหัวเราะชอบใจเมื่อเห็นร็อบหยิบของชิ้นเล็กๆขนาดเท่าเล็บมือแล้วยื่นให้เธอ ทำไมให้ฉันชิมชิ้นเล็กๆแบบนี้ ราชินีสงสัย ถึงจะบอกว่าไม่อร่อยอยู่แล้วจะมากหรือน้อยก็ไม่สำคัญใช่ไหม ร็อบบีกล่าวด้วยรอยยิ้มขี้เล่น ฮึม ราชินีคิดว่าคุณกล้าที่จะเล่นการพนันเมื่อรู้หรือไม่ เธอหยิบชิ้นเล็กๆแปลกๆนั้นโยนเข้าปากก่อนที่เธอจะมีโอกาสได้ชิมเธอก็อ้าปากพูดขึ้นว่าไม่อร่อย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะ อย่างนั้นเหรอ โอ้มันไม่อร่อยเลยน่าเสียดายจริงๆ ร็อบบีถอนหายใจ ดูเหมือนว่าฉันจะแพ้ ราชินีหัวเราะอย่างมีชัยอย่างไรก็ตามหลังจากหัวเราะได้ไม่กี่วินาที จู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ชิ้นสีดำเล็กๆที่เธอโยนเข้าปากของเธอกำลังละลายอย่างช้าๆ มันค่อยๆละลายและปล่อยรสชาติออกมาในปากของเธอ เข้าถึงต่อมรับรสของเธอทันใดนั้นเธอก็ร้องดังก้องอยู่ในใจ อร่อย อร่อย อร่อยมาก ฮะ สิ่งนี้อร่อยมากจริงๆเหรอ ราชินีสาบานได้เลยว่านี่คือของที่อร่อยที่สุดเท่าที่เธอเคยกินมา เธอไม่เคยลิ้มรสรสชาติที่ลึกลับเช่นนี้มาก่อน ด้วยรสหวานและขมเล็กน้อยโอ้สวรรค์นี่มันรสชาติอะไรกันนะ ขณะที่เธอกำลังคิดอยู่นั้นเธอก็ได้ยินร็อบพูดว่า ในเมื่อคุณคิดว่ามันไม่อร่อยฉันก็จะไม่ให้คุณอีกต่อไป ขณะที่เขาพูดเขาเอาชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่เหลืออยู่ด้านหลังซ่อนไว้ สมเด็จพระราชินี เธอบังคับตัวเองให้สงบและพูดว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้แม้ว่ามันจะไม่อร่อยแต่บางครั้งฉันก็สามารถกินได้เล็กน้อยและทนกับความรู้สึกไม่สบายได้ ร็อบบีส่ายหัวและพูดว่า นั่นจะไม่ทำเป็นการประนีประนอมมากเกินไปสำหรับคุณ ถ้ากินอะไรไม่อร่อยควรเลี่ยงเด็ดขาด อย่าบังคับตัวเองมันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณและส่งผลต่ออารมณ์ของคุณ ราชินีตรัสว่า ไม่ไม่ฉันเชื่อว่าการได้กินของขมเป็นครั้งคราวจะช่วยให้ฉันซาบซึ้งในความหวานได้ ร็อบยังคงส่ายหัวและพูดว่า อันที่จริงไม่จำเป็นต้องนึกถึงความขมขื่น อะไรที่ทำเสร็จแล้วมนุษย์ควรเรียนรู้ที่จะมองไปข้างหน้าและไม่จมอยู่กับอดีต ความยากลำบากที่เราเผชิญมาก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นต้องประสบอีกในอนาคต ราชินีกล่าวว่า สิ่งนี้ไม่สอดคล้องกับปรัชญาชีวิตของฉัน พวกเขาโต้เถียงกันต่อไปอย่างไม่มีจุดหมาย ร็อบบีกล่าวว่า การโต้เถียงที่ไร้จุดหมายทั้งหมดนี้มีประโยชน์อย่างไร ฉันจะทำให้มันง่ายถ้าบอกว่าไม่อร่อยไม่ทำแล้วจะทิ้ง เขาหยิบชิ้นใหญ่ที่เหลืออยู่ตั้งใจจะโยนมันลงในบ่อโคลนที่อยู่ใกล้เคียง หยุด ราชินีอุทานด้วยความตื่นตระหนกเดี๋ยว ทำไมคุณถึงตื่นตระหนก ยังไงก็ไม่อร่อย สมเด็จพระราชินี ราชินีกำกำปั้นเล็กๆของเธอมองที่ร็อบบีด้วยสีหน้าน่าสงสารชั่วขณะและในที่สุดก็ก้มศีรษะลง ฉันแพ้ มันอร่อย อย่าทิ้งมันไป ขอชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ฉันอีกชิ้นหนึ่ง ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ฉันจะสอนวิธีการให้คุณ ราชินีรู้สึกยอมแพ้และพ่ายแพ้ในที่สุดก็หยิบชิ้นใหญ่ที่เหลือจากมือของร็อบ สิ่งที่น่าเกลียดเหมือนโคลนแต่มันก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เธอหักชิ้นเล็กๆออกจากด้านบนอมไว้ในปากแล้วปล่อยให้มันละลายในแก้มของเธออย่างช้าๆกลัวว่ากินเสร็จจะหายเลยไม่กล้าเคี้ยว แก้มของเธอพองขึ้นและเธอถามร็อบบีด้วยเสียงอู้อี้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไร ร็อบบีหัวเราะเบาๆและพูดว่าช็อกโกแลต ทำไมมันชื่อแปลกจัง เธอถาม ร็อบบีตอบว่าชื่อนี้มีไว้เพื่อสอนบทเรียนการใช้สติปัญญาเพื่อเอาชนะความแข็งแกร่ง ใช้ความฉลาดเอาชนะความแข็งแกร่ง ช็อกโกแลต หลังจากเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกันในที่สุดราชินีก็เข้าใจว่าเขากำลังแกล้งเธอ เธอฮัมเพลงและหันไปหาหัวหน้ามายาและพูดว่าคุณมีถั่วดำจำนวนมากที่คุณเคยกินก่อนหน้านี้หรือไม่ ฉันต้องการซื้อจำนวนมาก ปริมาณมาก ใบหน้าของหัวหน้าแสดงความเขินอาย ก็ปริมาณค่อนข้างจำกัดจริงๆถั่วเหล่านั้นเรียกว่าเมล็ดโกโก้ และสามารถใช้เป็นสกุลเงินในชุมชนของเราได้ สิ่งที่สามารถใช้เป็นสกุลเงินได้ตามธรรมชาตินั้นไม่สามารถหาได้ในปริมาณมาก แอละมันก็มีค่ามากสำหรับหัวหน้าเช่นกัน เขาไม่ต้องการขายแต่เขากลับถามราชินีว่าเราขอซื้อน้ำตาลทรายขาวที่ใช้ทำช็อกโกแลตจากคุณได้ไหม เรายังอยากทำและกินช็อกโกแลตด้วย ราชินีหัวเราะเยาะ คุณคนพื้นเมืองถ้าคุณไม่ขายเมล็ดโกโก้ให้ฉันคุณจะยังต้องการซื้อน้ำตาลของฉันไหม ฉันจะไม่ขายน้ำตาลให้คุณมาดูกันว่าคุณทำช็อกโกแลตอย่างไร หัวหน้าชนเผ่ามายาก็คิดเช่นกันว่า คุณผู้หญิงผิวขาวถ้าคุณไม่ขายน้ำตาลให้ฉันคุณจะยังต้องการซื้อเมล็ดโกโก้ของฉันไหม ฉันจะไม่ขายเมล็ดโกโก้ให้คุณมาดูกันว่าคุณทำช็อกโกแลตอย่างไร ทั้งสองเผชิญหน้ากันแบบนี้ ร็อบบีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆ หัวหน้าคุณเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆในทวีปมายาใช่ไหม หัวหน้าพยักหน้า ใช่มีหลายเผ่าในทวีปนี้และเราเป็นเพียงเผ่าเล็กๆ ในทวีปมายามีชาวมายาหลายล้านคนแต่พวกเขาถูกแบ่งออกเป็นเผ่าอิสระที่ไม่มีการรวมศูนย์อำนาจ พวกเขาทำสงครามกันเองด้วยซ้ำและบางครั้งเผ่าใกล้เคียงก็ไม่ประสานกันในด้านวัฒนธรรม ร็อบบีกล่าวว่า คุณอาจมีเมล็ดโกโก้ไม่มากนักแต่เผ่าอื่นอาจมีคุณสามารถซื้อได้จากชนเผ่าเหล่านั้น หัวหน้าดูเขินอายและพูดว่าเมล็ดโกโก้เป็นสกุลเงินของเราที่นี่ เราต้องมีของมีค่าเพื่อแลกกับเมล็ดโกโก้ของพวกเขา ร็อบบีเอื้อมมือไปวางบนไหล่ของมายาชีฟกระซิบว่ามาเลยให้ฉันสอนคุณทำธุรกิจคุณเห็นไหมผู้หญิงในชุดขาวคนนั้นชอบเมล็ดโกโก้ของคุณมาก และเธอก็มีน้ำตาลทรายขาวคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการแลกเปลี่ยนเมล็ดโกโก้หนึ่งกิโลกรัมกับเธอกับน้ำตาลสองกิโลกรัม หัวหน้าเผ่ามายากล่าวว่าแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่เหลือเมล็ดโกโก้แล้ว ร็อบบีกล่าวว่าแต่คุณจะมีน้ำตาลสองกิโลกรัมนำน้ำตาลนั้นและไปหาเพื่อนเผ่าอื่นที่อยู่ใกล้เคียงสอนพวกเขาทำช็อกโกแลตแล้วพวกเขาจะพบว่ามันอร่อยและอยากกินซึ่งหมายความว่าพวกเขาต้องการน้ำตาลนั่นคือเวลาที่คุณสามารถขายน้ำตาลให้กับพวกเขาโดยแลกน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมกับเมล็ดโกโก้หนึ่งกิโลกรัม หัวหน้าชาวมายามีช่วงเวลาที่ลำบากในการพันศีรษะของเขาอย่างไรก็ตามอารยธรรมของพวกเขาล้าหลังเกินไปและเขาไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยในชีวิตของเขาอย่างไรก็ตาม หลังจากพิจารณาคำพูดของร็อบบีอย่างรอบคอบแล้วเขาก็คิดว่าหืม ถ้าฉันทำตามคำแนะนำของเขาเมล็ดโกโก้หนึ่งกิโลกรัมของฉันจะกลายเป็นถั่วสองกิโลกรัมได้ใช่ไหม ร็อบบีตบไหล่ของเขาและพูดต่อจากนั้นคุณเอาเมล็ดโกโก้สองกิโลกรัมนั้นกลับไปหาผู้หญิงในชุดสีขาวเอาเมล็ดโกโก้สองกิโลกรัมไปแลกกับน้ำตาลสี่กิโลกรัมตอนนี้หัวหน้าเผ่ามายาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วงั้นฉันใช้น้ำตาลสี่กิโลแลกกับถั่วสี่กิโลได้ใช่ไหม บิงโกร็อบบียกนิ้วให้เขาคุณเป็นหัวหน้าที่ฉลาดจริงๆ หัวหน้าเต็มไปด้วยความสุขราวกับว่าเขาได้เห็นโลกใหม่เขารีบหันไปหาคนของเขาและพูดว่าเร็วเข้ากลับไปเอาเมล็ดโกโก้ทั้งหมดที่ฉันมีที่บ้านมาให้ฉัน ราชินีก็ยินดีเช่นกันตอนนี้เธอสามารถแลกกับโกโก้ได้แล้วและเธอก็ตื่นเต้นมากมีของว่าง นอกจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำเธอรู้ราคาทางดาราศาสตร์ที่เธอสามารถขายได้ในอาณาจักรแกรนหากน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมสามารถแลกโกโก้หนึ่งกิโลกรัมได้เธอคงจะตื่นมาหัวเราะ ในขณะนี้นักรบนกอินทรีหลายคนที่ยืนอยู่ข้างหัวหน้าเผ่ามายาต่างเขียนความอิจฉาไปทั่วใบหน้าของพวกเขา พวกเขาเพิ่งชิมช็อกโกแลตและพบว่ามันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาอยากจะมีมากกว่านี้แต่พวกเขารู้ว่าเมล็ดโกโก้มีค่าแค่ไหน พวกเขาในฐานะทหารระดับต่ำไม่สามารถจ่ายได้ การได้จิบโชโก เอ ที แอล ในงานเลี้ยงถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ดูเหมือนจะเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยที่จะหวังว่าจะได้ชิมช็อกโกแลตอีกครั้งในอนาคต อย่างไรก็ตามในขณะที่พวกเขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาเห็นร็อบบีเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขาพูดอย่างร่าเริงว่า ผมสามารถบอกได้จากสีหน้าของคุณว่าคุณอยากกินช็อกโกแลตแต่ไม่มีเงินซื้อมัน นักรบอินทรีดูลำบากใจและตอบว่า ใช่ ฉันสามารถแสดงวิธีให้คุณได้ จริงหรือ ร็อบยิ้มกว้างและพูดว่า ฉันเห็นว่าคุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและพละกำลังที่ดี คุณเก่งในการยกของอย่างแน่นอน ใช่ นักรบอินทรีพูดอย่างจริงจังว่า ฉันยกของเก่งจริงๆ ร็อบกล่าวว่าผู้หญิงในชุดขาวคนนั้นยังต้องไปขุดหาแร่ในเหมืองร้างที่ซึ่งชาวนอร์มาถูกไล่ต้อนไป แต่เธอไม่สามารถเคลื่อนย้ายแร่ด้วยตัวเองได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือ นักรบอินทรีพยักหน้า หมายความว่า ร็อบบีพูดว่า ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไปช่วยเธอบอกเธอว่าคุณสามารถช่วยเธอขนแร่ได้ แต่ในทางกลับกันเธอควรให้น้ำตาลทรายขาวแก่คุณด้วยความแข็งแกร่งของคุณคุณสามารถเคลื่อนย้ายแร่ได้อย่างรวดเร็ว และในเวลาไม่นานคุณจะเคลื่อนย้ายพวกมันจำนวนมากและได้รับน้ำตาลทรายขาวเป็นจำนวนมาก จากนั้นคุณสามารถแลกเปลี่ยนน้ำตาลทรายขาวบางส่วนกับเมล็ดโกโก้และทำช็อกโกแลตด้วยตัวเอง อา ถูกตะงอ ทันใดนั้นนักรบอินทรีก็เข้าใจ ด้วยเมล็ดโกโก้เราสามารถมีได้ทุกอย่าง เมล็ดโกโก้เป็นสกุลเงินของมายา อย่างไรก็ตามนักรบอินทรีตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าน้ำตาลทรายขาวก็น่าจะกลายเป็นสกุลเงินเช่นกัน ตามคำแนะนำของหัวหน้าในไม่ช้าน้ำตาลทรายขาวจะมีอัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งต่อสองกับเมล็ดโกโก้ ตราบใดที่เขาสามารถหาน้ำตาลทรายขาวได้ อะไรที่เขาหาไม่ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะคว้าตัวนักแปลแล้วเดินไปหาราชินี พูดพล่ามอย่างตื่นเต้น นักรบอินทรีคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆก็ได้ยินคำพูดของร็อบบีและไม่ต้องการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พวกเขารวมตัวกันรอบๆราชินีและมีส่วนร่วมในการอภิปรายที่มีชีวิตชีวา หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็บรรลุข้อตกลง ราชินีได้รับคนงานกลุ่มใหญ่ เธออดไม่ได้ที่จะหันไปมองร็อบบีและคิดกับตัวเองว่าชายเจ้าเล่ห์คนนี้น่าประทับใจจริงๆด้วยคำพูดไม่กี่คำทั้งชาวมายาและฉันรู้สึกเหมือนได้รับข้อเสนอที่ดี ไม่มีใครแพ้ทุกคนได้กำไร ทางนี้ทางนี้กอ คนฉลาดทำจริง